สวัสดีครับ ก็พบกันอีกนะครับ สำหรับ Khundetch Channel นะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อยู่ที่อำเภอบางคล้านะครับ ที่อนุสรณ์สถานพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอำเภอบางคล้านะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับก็เป็นตรงปากน้ำโจโลนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศ ตรงบริเวณนี้ก็เป็นเส้นทางการเดินทัพนะครับของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ หลังจากออกจากกรุงศรีอยุธยานะครับก่อนเสียกรุงครั้งที่สองนะครับ พระองค์ท่านก็ได้นะครับ ต่อสู้กับทัพข้าศึกนะฮะแล้วก็มาพักทัพอยู่ที่บริเวณแห่งนี้นะครับ ก็ได้สร้าง นะฮะ สร้างเจดีย์นะครับเพื่อรำลึกเป็นแห่งชัยชนะนะครับ หลังจากที่พระเจ้าตากสินนะครับได้ตีฝ่าวงล้อม ของพม่านะครับออกจากกรุงศรีอยุธยามาได้นะครับ ก็ได้เดินทัพผ่านจังหวัดนครนายกนะครับปราจีนบุรีและก็ปะทะกับพม่าที่บริเวณปากน้ำโจโลนี้นะครับนะครับ พระองค์จึงสร้างพระเจดีย์ขึ้นมา เพื่อเป็นอนุสรณ์นะครับแห่งชัยชนะนะครับ การสู้รบกับพม่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมดูรอบๆนะครับ ขออนุญาตถอดรองเท้านะครับ ตอนนี้เดือนสิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นช่วงหน้าฝนนะ แต่ว่ารู้สึกว่าน้ำจะน้อย บริเวณนั้นแต่น้ำจะค่อนข้างจะลงนะครับ แม่น้ำอันนี้ก็จะไหลไปสู่บางปะกง นี่คือบริเวณปากน้ำโจโลนะครับ วันอังคารนะครับ วันอังคารที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ นะครับอำเภอบางคล้านะครับเรียกว่าปากน้ำโจโลนะครับ อากาศก็จะเป็นแม่น้ำนะแดดค่อนข้างจะร้อนนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ จะพาไปดูว่าเที่ยวหนึ่งวันนะครับ แล้วก็นอนหนึ่งคืน จะได้ที่เที่ยวที่ไหนบ้างในเวลาหนึ่งวันนะครับ สำหรับอำเภอบางคล้านะครับ วันนี้ผมจะพาเที่ยวนะครับหนึ่งวันแล้วก็หนึ่งคืนนะฮะ ของบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ว่าหนึ่งวันนี่นะครับเราจะสามารถเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะครับ